ในคลิปที่แล้วนะครับนะผมสอน intro เพลงคนสุดท้ายนะของอัสนี วสันต์นะครับนะก็วันนี้นะครับนะก็มาต่อที่ท่อนท่อน A ก่อนนะครับนะเดี๋ยวเธอไม่เคยได้ใจมาก่อนอย่าไปยอมกับความรักเลยอ่ะจะมาท่อนนี้ต่อนะครับนะอ่ะคือหน้าตาจะแบบนี้ อ่านี่อันแรกนะครับอ่ะมาดูอันแรกก่อนนะครับคือตอนไอ้ตรงท่อน A มันจะมีแยกสองท่อนนะครับท่อนแรกก็คือจะเล่นอย่างนี้นะครับนะใครจะเล่นแบบที่มัน original key ก็ทาบ capo ช่องหนึ่งนะครับนะแต่วันนี้ผมเล่นแบบไม่ทาบ capo นะครับนะใครเล่นก็ไปทดกันเองนะครับนะอ่ะนะเวลาเริ่มก็แบบนี้ เนี่ยใส่เปล่านะครับ ต่อไปแล้วก็ นะครับอย่างนี้ นะเป็นคอร์ด G minor นะครับ แล้วก็ แล้วก็ G minor แล้วก็จบด้วยเบสตัว A โอเคไหมอ่า ต่อไป เบสตัว A นะครับนะ นะครับ นะนะตรงคอร์ด A นะ โอเคไหมครับอ่านี่อันนี้คือตรงท่อน A ที่หนึ่งนะนะครับนะรวมกัน G sharp minor A แล้วคอร์ด E อ่าต่อไปตอนที่เป็นท่อน A ที่เป็นท่อนท่อน A สองนะครับ นะครับ G sharp minor เหมือนเดิมนะครับนะดูใหม่นะ G sharp minor ต่อไป แล้วก็จบ A จบด้วยคอร์ด บี เซเว่น นะครับอ่าเมื่อกี้คอร์ด A แล้วก็มาจบด้วย บี เซเว่น อ่านะครับนะอ่าพอตอนไอ้ตรง A สอง อ่าโอเคไหมนะครับนะอ่าพอมารวมกัน อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับนะก็ลองกอไปกอมาดูนะครับนะเดี๋ยวก็เล่นตามได้ไม่ได้ยากนะครับนะอ่ะก็ใครอยากจะเล่นให้มันเหมือนเหมือน original key ก็ทาบช่องที่หนึ่งนะครับนะทาบ capo ช่องที่หนึ่งนะครับอ่ะเอาไปลองฝึกตามนะครับนะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไปที่ท่อน B แล้วก็ไปท่อนฮุกต่อนะค่อยๆไปพร้อมๆกันนะครับนะโอเคนะครับนะใครชอบนะครับนะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ